ทดสอบ เทสทดสอบ
อาจารย์สงโซ่จักไล่มั้งอาจารย์สงมือเบสนะครับปีนี้นะฮะอาจารย์สงโซ่จักไล่ บอกว่าไล่เสือหน่อยไหมไล่เสือหน่อยไหม โซ่
ไล่ถนัดเนี่ยนี่
ซ้อมอีกครับซ้อมซ้อมอิสระการดนตรีนะฮะซ้อมกันอีก ส่วนน้องโจ้น้องโจ้
เพลงอีสานเบิ่ง
อาจารย์เพ่งอาจารย์บุญเพ่ง น้องแทนมาช่วยซ้อมให้นะครับน้องแทนแล้วก็อาจารย์พ้น
สวัสดีครับ
เป็นอย่างนั้นเป็นแนวกินอยู่หลังครัวผม อาจารย์โจ้นนะครับอาจารย์โจ้น บุญโฮมป้อมรักษา โอ้ได้เห็นคอนเทนต์ลงแน่แม่ละเว้ยเห็นว่ากระเลย เดี๋ยวซ้อมเข้ากันคักๆจังสิไล่สดให้พี่น้องเมืองตอนนี้บ่ทันกล้าไล่จากอายแห้งนะครับจากอายอยู่ตอนนี้ อ่า แจกสมแจกบักขามแจกบักย่อมนะฮะ โอเค พูด
เอาพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวให้อาจารย์สง ให้ให้อาจารย์สงเราลูบคมก่อน อาจารย์สงมียาถ่ายไหมนะโมบนี่
บ่มีแล้ว
ว้ายมือสิแข็งแล้วมือแข็งเลยเนี่ย
มันบ่แข็งแต่มือที่ยันแข็งเบิดโต
เออ
เอาเราสักคนมันสิค่อยมีมาดอก
ลูกสาวจะซื้อน้องยังก่อนน้องน้องไปหันน้องน้องยังก่อน
น้องพ่อน้องพ่อ
ฮะ น้องพลอย จังหน่อยจังเสียซ้อมให้ฟังเสียง เออเห็นหน้าเลยเราเดี๋ยวให้เขาที่เขาทางก็จังสิไล่สดให้เมืองพี่น้องครับตอนนี้เป็นการซ้อม ดีมทีมนะครับอิสระการดนตรีปีสองพันยี่สิบสี่อาจารย์พ่น อาจารย์พ่นมือทำเป็ดเอาเป่าให้ฟังหน่อยเพื่อนๆอยากฟัง เอาลายสั้นๆอวยอวยไปตั้งพุ่นอวยไปตั้งพุ่น
เอาล่ะผมก็เกี่ยวแขวเขาเอา
<laughs> จะแตะแตะจะบาทนะแต่แตะจะแปดแปดจะบาทไปกระเป๋าไปพุ่นนะ โอ้โห จำจำเลย <laughs> เออเออเสียงแสกจังบาทเนี่ยเล่นเตะจังบาทเนี่ย
ทดสอบ ตาม
โอเค โอเค นั่น อู้ดังดังดีเถอะอาจารย์คือดังดีเถอะ
ยังมีตัวนี้ยังว่า
หนึ่ง
ของถูกเราไม่ใช้นะฮะเราใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย บู
ให้ให้อยู่ให้อยู่จ้ะ
โอเคโอเค
นักร้องอันขาขาแข็งอะไรบ่ได้ร้องเชื่อ
ขอกับผลงานเพลงนะครับผมมอบให้กับ